ผมเห็นวันนี้ เหมือนเดิมอ่ะ จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะ นะคนที่ตาเหลือกเนี่ยบอกว่า จะฟ้องผมเนี่ย บอกแล้วอย่าช้าผมรอนานแล้วนะ ผมรอนานแล้ว ตอนที่ผมรู้อะนะ คนเนี่ยหวานเจี๊ยบอยู่แล้ว พวกเราเนี่ยนะ หนึ่งตุลาคมอ่ะเดี๋ยวคุณจะได้รู้เลยว่า พลังสามัคคีประชาชนน่ะในคดีแตงโมเขาจะทำอะไรกัน นะครับผมยังไม่อยากพูดนะแต่รับรองได้ว่า คนรวยเนี่ยหรือเจ้าที่รัฐที่กระทำความผิดเนี่ย นะครับเขามีสามัคคีพลังประชาชน และเดี๋ยวคุณก็จะรู้เองว่าไอ้ที่คุณบอกคุณรอจังหวะเนี่ย ผมก็รอเวลาเหมือนกัน ผมก็รอวันที่หนึ่งตุลาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่มีการเปลี่ยนผบตรนะเมื่อผบตรพลเอกสุวัฒน์แจ้งสุขหมดอำนาจนะครับ ผมก็อยากดูเหมือนกันว่าไอ้พวกที่มาฟ้องผมเนี่ยหรือพวกที่แบบรอจังหวะเนี่ยนะของคนบนเรือเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น นะผมบอกให้เลยว่าเดี๋ยวก็รู้เองนะครับ ผมเชื่อว่าจะมีสามัคคีประชาชนเนี่ย นะครับในคดีแตงโมเนี่ย นะ ผมเรียนอย่างนี้ดีกว่า วันนี้มีจดหมายลับมาถึงผมเนี่ย จากหน่วยงานราชการเนี่ยนะ สองหน่วยนะ ในคดีของน้องแตงโม นะครับ เดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็จะรู้นะ เขาเชิญผมไปทั้งนั้นแหละนะทั้งสองหน่วยงานเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่า มันจบ ไอ้จบนะมันจบเรื่องของประมาท แต่เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของการบิดเบือนข้อเท็จจริงเรื่องของการแจ้งความเท็จมันยังไม่จบหรอก นะก็รอไว้ก่อนนะครับนะนะครับ พี่น้องประชาชนครับ การที่ ตำรวจหญิงเนี่ยนะครับเป็นภรรยาสวเนี่ยนะ แล้วก็เอาคนมารับใช้ที่บ้านเนี่ยนะครับ นะที่เป็นทหารแล้วก็มีการถูกซ้อมทรมานนะสวคนนี้นะครับเป็นสวสายทหารพี่น้องประชาชน เป็นสวสายทหารที่เป็นเพื่อนกับ คนใหญ่คนโตของรัฐบาล ชุดปัจจุบันนี้นะครับ นะเป็นสวสายทหาร ถ้าไม่ใช่สวสายทหารเนี่ยจะเอาทหารมารับใช้ที่บ้านไม่ได้ นะครับและสวคนนี้เป็นเพื่อนคนใหญ่คนโตของประเทศไทย นะที่อยู่ในรัฐบาลชุดนี้นะครับ นะดังนั้นเนี่ย นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ทำไมตำรวจถึงไม่กล้าเอ่ยพี่น้องประชาชนคิดดูแล้วกันว่า ทำไมตำรวจราชบุรีนะ ถึงไม่กล้าเอ่ยชื่อว่าสวคนนี้เนี่ยชื่ออะไร ยศอะไร เป็นสายใคร นะสวสายอะไรนี่ผมบอกให้ฟังเลยเป็นสายทหาร นะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับคนในรัฐบาล ระดับประเทศนะ นะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาถึงเอาทหารมารับใช้ที่บ้านได้แล้วก็มาให้ภรรยาเขาเนี่ยที่เป็นตำรวจเนี่ยนะ ซ้อมทรมานนะ ดังนั้นตรงเนี้ยทำไมเขาถึงอ้างว่ามีการวิ่งเต้นซื้อตำแหน่งทหารได้นะอันเนี้ย ผมบอกให้เลยว่า ข้อมูลพวกเนี้ย คนที่ถูกทรมานเนี่ยเขาคงจะเก็บกดไว้พอสมควรถึงได้มีการเก็บหลักฐานไว้ค่อนข้างที่จะ ที่จะชัดเจนมากแล้วก็ รอดยากนะแต่ให้รู้ว่าคนที่เป็นสามีเขาเนี่ยเป็นสวสายทหาร นะครับนะ ที่ราชบุรีมีคนเดียวเนี่ยไปดูไปเปิด Google เอาแล้วกัน นะสวสายทหารนะเป็นใครนะครับ แล้วทำไมถึงเอาทหารมารับใช้ที่บ้านได้นะ จริงๆแล้วมันหมดยุคไปนานแล้ว หมดยุคที่จะต้องเอาพลทหารมารับใช้เป็นขี้ข้านะของ นายพลทหารอะไรต่างๆเหล่านี้ มันไม่ควรจะมีอยู่แล้วนะยุคปัจจุบันนี้เนี่ยโดยเฉพาะเป็นยุคที่ ประชาธิปไตยที่พูดตรงว่า ข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ย ไม่ใช่เป็นขี้ข้าไม่ใช่เป็นทาสนะครับนะแล้วต้องเอามารับใช้แล้วก็เอามาให้ซ้อมทรมานมาให้ตัวเมียตัวเองเนี่ย นะครับทำร้ายร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างกับ คนรับใช้ที่เป็นทหารชั้นผู้น้อยอย่างเงี้ย นะเป็นแค่สิบตำรวจโทหญิงเนี่ย ทำร้าย นะ ทหารชั้นผู้น้อยเนี่ย มันจะมาอ้างว่าป่วยเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ บัดซบจริงๆนะในประเทศไทยที่ยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ก็เห็นวันนี้นะก็ต้อง ขอบคุณตำรวจนะครับที่ทำคดีนี้ทุกๆคน นะที่ร่วมกัน เร่งรัดแล้วก็นำเกินดำเนินคดีเนี่ย ผมผมอ่านในข้อหาเนี่ยผมว่าอย่างน้อยๆต้องมี สิบถึงยี่สิบปีอัพนะครับ ตำรวจหญิงคนนี้ที่เป็นภรรยาสวเนี่ยสายทหารนะ อันนี้เดี๋ยวนักข่าวไม่กล้าพูดผมพูดให้ นะว่าเป็นสวสายทหารเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับนะคนใหญ่คนโตในรัฐบาลชุดนี้แหละนะครับนะจะได้รู้ไปนะเพราะว่าไม่ต้องไปปกปิดแล้วครับมันยุคนี้มันยุค อินเทอร์เน็ตแล้วยุคออนไลน์แล้วนะ เป็นสวสายใครเป็นเพื่อนกับใครตำรวจถึงไม่กล้าไม่กล้าพูดถึงไม่กล้าแตะนะ ก็อายุก็มากแล้วหกสิบกว่าแล้วสวคนนี้ นะครับนะ ซึ่งก็พี่น้องประชาชนก็คิดเอา ตำรวจหญิงก็อายุประมาณสักสี่สิบเศษๆนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราปกปิดเรามาช่วย ไม่ให้ข้อมูลอะไรต่างๆเหล่านี้ ถามว่าวันนี้ฝ่ายค้านของรัฐบาล ฝ่ายนะ รัฐบาลเนี่ย หรือสายสวเองเนี่ย ทำไมถึงนิ่งเฉยทำไมถึงไม่กล้าพูดทำไมกล้าแตะต้อง นะฝ่ายรัฐบาลก็ยังไม่กล้าพูดถึงเลยว่าสวคนนี้เป็นใครก็สวคนนี้เป็นสายทหารเป็นเพื่อนกับนะ ผู้ใหญ่ในรัฐบาลเอาง่ายๆเลย นะจึงไม่มีใครกล้าพูดถึงจึงไม่มีใครกล้าแตะจึงไม่มีใครกล้าเอ่ยแต่ผมเอ่ยให้ฟัง นะเพราะว่ารู้จักดีคนนี้นะ เป็นเพื่อนผู้นำรัฐบาลนะที่ใหญ่ในรัฐบาลนะ เอางี้ง่ายๆเลยจนไม่มีใครกล้าเอ่ยกล้าแตะนะครับนะ นะ ส่วนรัฐมนตรีนะครับนะ ก็สัปดาห์หน้าเนี่ยเนื่องจากเราไปแจ้งความไว้ที่สน.พหลโยธิน นะครับแล้วนะแต่ เพื่อความ เพื่อความเป็นธรรมดีกว่า นะเดี๋ยวน้อง ร้อยเวรถูกบังคับอีก ผมก็เลยตัดสินใจกับทีมงานว่า ไปยื่นฟ้องที่ศาล รัชดาแทนนะอีกคดีหนึ่งแล้วกัน นะครับนะครับนะเพื่อให้ สมศักดิ์ศรีรัฐมนตรีหน่อย นะเนื่องจากว่ามาฟ้องเท็จผมนะครับนะมาฟ้องเท็จผม ดังนั้นเนี่ยคนเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ ก็ถูกดำเนินคดีได้ถูกฟ้องร้องได้นะ ไม่ใช่ว่าเป็นรัฐมนตรีแล้วจะใช้อำนาจจะมารังแกประชาชนก็ไม่มีก็ไม่มีใครเขากลัวกันแล้วยุคนี้นะ เหมือนของที่นะครับมีคนประกาศว่า ถ้าพรรคของเขาเนี่ยได้สสต่ำกว่าห้าสิบสองคนเนี่ยเขาจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิต พี่น้องประชาชนคนไทยในประเทศอย่าลืมนะครับว่า ตอนสถานการณ์โควิดใหม่ๆเนี่ย ใครที่เป็นคนพูดเรื่องหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้นพี่น้องประชาชนอย่าลืมนะครับว่า บุคคลพวกนี้ นะตอนแรกนะครับบอกว่ามีหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้น ต่อมาบอกว่าเป็นวัตถุดิบ ก็ฝากพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับอย่าไปเลือกคนแบบนี้อย่าไปเลือกพรรคแบบนี้ และใครเป็นคนที่บอกว่าจะไม่มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ผู้ที่ปักใต้นะครับผู้ที่ภาคใต้นะก็ฝากพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศอย่าเลือกพรรคแบบนี้พรรคที่พูดแล้วเนี่ยนะครับกลับไปกลับมานะดังนั้นเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับ เร็วๆนี้จะมีการเลือกตั้งนะครับนะ ก็ฝากพี่น้องประชาชนว่า อย่าเลือกคนที่เคยพูดอะไรไว้กับพวกเราในฐานะประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ แล้วพูดแล้วมีการสับปรับ นะจากหน้ากากอนามัยกลายเป็นวัตถุดิบ หรือเลือกว่าจะไม่ร่วมกับรัฐบาลนะก็สุดท้ายก็กลับมานะร่วมกัน สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับยุคนี้คือยุคเศรษฐกิจที่ย่ำแย่นะประชาชนลำบากยากเข็น ไข่ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอานะครับสินค้าขึ้นเอาขึ้นเอาแต่ยาบ้าถูกลงแล้วก็ยาบ้าค้าขายเสรีนะครับเบิกบานสำราญใจนะอาชญากรรมเต็มบ้านเต็มเมืองและที่น่ากลัวที่สุดก็คืออาชญากรรมพิเศษพี่น้องประชาชนอย่าลืมนะครับว่าอาชญากรรมพิเศษที่พวกเราจะต้องต้อง กลัวก็คือว่า มันมีทั้งอำนาจเงินอำนาจ connection นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนประชาชนชาวไทยต้องช่วยกัน อย่าให้เกิดอำนาจพิเศษ ที่มีทั้งอำนาจเงินช่วยคนรวยไม่ให้ติดคุกช่วยนักการเมืองไม่ให้ติดคุก นะครับหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยรอบ แปดปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นได้เลยว่า รัฐบาลไม่มีความจริงใจในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเลย มีแต่ส่งเสริมมีแต่ช่วยกันนะครับช่วยกันปกป้องไม่มีการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันแต่อย่างใดที่มีจริงก็คือยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมเลยว่ามีการถูกศาลตัดสินลงโทษจำคุกนะครับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการนะในวงราชการนะครับเราให้พูดถึงในวงราชการ นะ คิดดูสิครับว่ากองปราบปรามจับนายอำเภอ <laughs> ค้าอาวุธปืน ค้าอาวุธปืนเบลพันกระบอก นะทั้งนายอำเภอศรีราชานี่ล่าสุดก็ไปจับที่ไหนอะที่จังหวัดตราดมั้งนะครับ เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าทำไมวันนี้ไปไหนมาไหนก็มีแต่ปืนไปไหนมาไหนก็มีแต่ปืนก็เพราะฝ่ายปกครองนะครับออกมารยาทนะเกี่ยวกับเรื่องปืนต่างๆแล้วถูกกองปราบปรามเนี่ย นะครับโดยเฉพาะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเนี่ยให้ความสำคัญของเรื่องนี้ในการปราบปรามนะครับจับกุมนายอำเภอสอง สองคนแล้วนะ ที่เกี่ยวข้องกับการค้าอาวุธปืนพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า เนี่ย ถ้าเรามีผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแบบนี้ แล้วก็ปราบปรามนะครับผู้มีอิทธิพลไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอในการค้าอาวุธปืน จับบอยยูนิตี้เนี่ยซึ่งอยู่ในความดูแลของตำรวจระดับผู้ใหญ่นะ ที่อยู่ในตำรวจระดับผู้ใหญ่อยู่กับนักการเมืองระดับผู้ใหญ่ ไม่มีใครกล้าแตะ บอยยูนิตี้เนี่ยนะครับไปไหนมาไหนเนี่ยยกหูคำเดียวครับตำรวจต่างจังหวัดขี้หดตดหายหมดครับไม่มีใครกล้าจับครับ มีเฉพาะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแหละพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเนี่ยที่ผมเนี่ยได้ไปพูด นะครับ เรียนว่าขอให้ท่านช่วยจับบอยยูนิตี้ให้หน่อยเพราะว่าก่อคดีไว้ตั้งสิบสี่คดีมีหมายจับสิบสี่หมาย พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า วันนี้ นะครับสุดท้ายก็ต้องถูกจับ แล้วก็เข้าศาลเข้าเรือนจำไปแล้วเพราะว่ามีคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วสี่นะครับสี่ปีนะและยังมีสิบสี่หมายจับ ส่วนน้องชายเนี่ยถือว่าพี่ชายเนี่ยบอยยูนิตี้เนี่ย นะครับนะถือว่าเป็นอะไรถือว่าเป็นเด็กของผู้ใหญ่ นะนายตำรวจระดับสูงนะเป็นเด็กของนักการเมืองระดับสูงนะก็ไปอวดศักดาว่ามีพี่กูเนี่ย นะ เป็น backup ทำการหลอกลวงเอาชื่อผมไปแอบอ้างหากินที่เชียงใหม่ก็ปรากฏว่าโดนหมายจับเรียบร้อยนะสามคดีข้อหาลักทรัพย์ข้อหายักยอกรถข้อหา นะครับ ฉ้อโกงเพชร นะครับมูลค่าสิบกว่าล้านเนี่ยพี่น้องประชาชนคิดดู